สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลครับ โอ้ เครื่องนิ่งกว่าเดิมเยอะเลย เครื่องนิ่งกว่าเดิมเยอะ โอ้ เครื่องนิ่งมากเลยครับ เจ้ามะนาวก็จะทำนะครับ อนุมัติจากดินด่วนและโทรถามแกเมื่อกี้ ทำเหมือนกันครับ มาแล้วก็ให้ช่างโมดได้ตังค์กลับไปเยอะๆครับผม ขอเป็นแค่ดีเซลนะครับ ช่างโมดจัดให้ได้หมดแล้วครับ นี่ค่อยเป็นเครื่องยนต์หน่อย ก่อนยังไม่ได้ทำนะครับ ก่อนที่ยังไม่ได้ทำนี่ เวลาแอร์ทำงานนี่รถดับไปเฉยๆเลย แล้วก็เวลาแอร์ไม่ทำงานนี่เครื่องรอบไปตั้งเป็นพันนะ โอ้ drop เกินครับ ถ้าเครื่องอย่างนี้เนี่ยโอเค สวยงามมากครับ เป็นไงครับช่างโมดผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านนะครับ คิวต่อไปเป็นเจ้ามะนาวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเจ้ามะนาวกันต่อแล้วกันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาลองดูว่าเที่ยวแรกของเจ้าทะเลใจครับหลังจากทำสปริงกาวนามันเป็นยังไง โดยช่างโมดนะครับผม
สูบเดียว กลางสูบเดียว มีสปริงเปลี่ยนไหมให้เปลี่ยนสปริงไหม จริงเนี่ยจะเปลี่ยนจริงๆ
ถามดูดิ ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
เดิมๆนะ
ดู พลังสูบเดียวนะก็จะทำนะครับเนี่ย
สูบเดียว open
สูบเดียว open ว่างั้นช่างโมดว่าสูบเดียว open จัดไปว่างั้นอาทิตย์หน้าเจอกันครับ
สูบเดียว open
กับร็อกกี้สายจวดเรานะครับ ดู โอ้ ไม่เคยขับหรอกสปริงกาวนาซิ่งเนี่ย ขนาดออกตัวนี้แบบ ดูสิ สบายสบาย โอ้ สบายเลย แบบนี้นี่ โอ้ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยเนี่ย แหลมเลย โอ้สุดจัดครับสุดจัด ยิ้มได้แล้วทีนี้ไม่เปลืองน้ำมันกับเขาแล้วทีนี้ เราไปดูรถเสียบอยกันต่อแล้วกันนะครับ อ้าวเห็นฝุ่นตลบอบอวนมาแล้วครับเจ้ามะนาว ตอนนี้ก็ใช้รถไถ ทำทางให้เจ้ามะนาวเข้ามาจอดไว้ที่นี่นะครับเพื่อจะได้โมดิฟายปั๊มกันนะครับ มาแล้วครับนู่นฝุ่นตลบอบอวนมาแล้ว โอ้ มาแล้ว สุดจัดเลย โอ้ พอแล้วพอแล้ว มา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  เดินหน้าเข้ามานี่ โอ้ เจ้ามะนาวจะได้ แต่งปั๊มแล้ว พอ เจ้ามะนาวจะได้แต่งปั๊มแล้วครับ โอ้
เจ้าของเขาว่าทำปั๊ม
คันไหน
เปลี่ยนสปริง
ไหนอ่ะ รถจะวางเลย
แต่มันก็แรงกว่าเดิมอยู่ อะไรแรง เอา
คูโบต้าเนี่ยทำยังไงมันถึงจะแรง
ทำแต่งใหม่ก็แรง
ทำได้ไหม ช่างขอแค่เป็นดีเซลใช่ไหม
อะไรแรง ขอแค่เป็น
มายกหัวยกหัว อุ้ย กลางคืนนู้นค่อยยกหัวตัวนี้นี่
รถไฟมันต้องเปิดฝาลำโพงก่อนกระยกหัวได้ นี่บ่ได้วะ หนักไหมหัวรถกระโดด
หนักแล้ว ของฮิโน่มันจะติดตรงนี้นะครับ
ไหนมีสูตรบ่
ต้องอีกตัวนั้น
มัน
แล้วคนแล้วไม่เห็นอะไร
คนละบอก
คนแล้ว
คนแล้วไปครับ
อู้
โอ้ ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ย
หัวอะไรหนักแท้ยก3คนเลยวะ อู้
หัวยังหรอกนี่ ตาอีดีว่ะ
เครื่องรถหรือเครื่องอะไรลงสีนี่ ยี่
มันขี้เลกันที่สุดแล้ว
สกปรกแท้ น่าจะหายแล้วทีนี้นะ ทำตัวนี้เนี่ย ขอแค่เป็นดีเซลว่างั้นช่างหมดจัดเต็มครับอู้มันเครื่องโรงสีแล้ววะแบบนี้นี่
โอ้ฝุ่นเนาะก็รถทำงานเนาะไม่ได้รถจอดที่ไหน
ยี่ขนาดรถขายกับข้าวเจ้าทะเลใจบุญนะ ดูดิวะ
คันนั้น
เป่ากรองกันอยู่ แล้วเป่ากรองไหน
ปั๊ม
โอ้
ปั๊มอีซูเล็ก
แล้วเรามาดูนะครับว่าคันนี้จะ
คันนั้น
ทำอะไรบ้างนะครับ
ปั๊มบน
ดูครับดู ตอนนี้ ดูช่างหมวดกำลัง ดูอาการครับผม
ดูยางเนี่ย ไปดูรอยนะ รอมันกินแล้ว
เฮ็ดจะได้บ่นี่
ลูกยางแท่นเครื่องก็ขาดนะครับ
ลื้อบ่
ก็ไม่ได้หรือก็ให้แกทำตัวนี้ไปล้างรถให้แกก่อนนี่ก็ให้แกทำตัวนี้เราก็ไปซื้อลูกยางแท่นเครื่องมา
ก็เดี๋ยวมาทำพร้อมกันนั้นเลยเดี๋ยวไปทำให้ไปซ่อมพรุ่งนี้ให้หมดก่อนเถอะ เนี่ยฟรีน้ำฟรีพัดลมก็ไม่มี
เนาะ ลงกับสีแล้วนะ
อู้ยับ ยับเตอ
ยางขาดเยอะ ยางกินพัดลมไปพัดแตกเดี๋ยวไปพัดแตก
นั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะบานปลายกันใหญ่ รวมกินเนี่ย
จากงานยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่ง
ไม่ได้ยกหัวดูเลยเหรอ
ไม่ได้ยกแล้ว
โอ้ดูยางแท่นเครื่องขาด ยับเลย
มะนาว
ฟาวครับวันนี้ ฟาวนะครับวันนี้
พี่ไปเช็คก่อนเถอะ
มันได้ดีไป
ฮะ
โควิดแน่นอน
หรือจะเห็ด
เฮ็ดได้เป็น
หน่อยนะ
อ่ะวันนี้ก็ถือว่าฟาวไปนะครับ เจ้ามะนาว ต้องรอเปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องแล้วก็เปลี่ยนใส่น้ำยาฟรีมอนฟรีพัดลมหม้อน้ำก่อนนะครับ ว่าจะได้ทำเลยไม่ได้ทำเลยแป้วแววสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ